วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ช่วยเหลือโดยไม่ชิงดีชิงเด่น เป็นบทสรุปขั้นสูงของ ห้าพัน ตัวอักษรทั้งเล่ม บทที่ แปดสิบเอ็ด ช่วยเหลือโดยไม่ชิงดีชิงเด่น เนื้อความ คำพูดเชื่อถือได้ อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าเชื่อถือได้ คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้านไม่แน่ว่ารู้จริง อริยบุคคลไม่สะสมเพื่อส่วนตน ช่วยเหลือผู้อื่นสุดใจ ตนเองยิ่งมั่งคั่ง ให้ผู้อื่นเต็มที่ ตนเองยิ่งอุดมสมบูรณ์ วิถีธรรมชาติให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย วิถีของอริยบุคคลคือ มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร เนื้อหาที่ท่านเหลาจื่ออธิบายในสามบทสุดท้ายของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง เป็นการอธิบายที่ลึกลงไปเป็นสามลำดับคือ บทที่ เจ็ดสิบเก้า วิถีแห่งฟ้าไม่นับญาติ อธิบายว่าจะให้ชีวิตไปสู่ความผาสุกและสงบได้อย่างไร บทที่ แปดสิบ สังคมที่รักใคร่ปรองดอง อธิบายลักษณะของชีวิตที่ผาสุกและสงบ บทสุดท้าย ช่วยเหลือโดยไม่ชิงดีชิงเด่น เป็นบทสรุปขั้นสูงของ ห้าพัน ตัวอักษรทั้งเล่ม คัมภีร์บทนี้แบ่งออกเป็นสองตอน หก ประเด็น สิบแปด หัวข้อย่อย ตอนที่หนึ่ง มีเนื้อความว่า คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าเชื่อถือได้ คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้านไม่แน่ว่ารู้จริง อริยบุคคลไม่สะสมเพื่อส่วนตน ช่วยเหลือผู้อื่นสุดใจ ตนเองยิ่งมั่งคั่ง ให้ผู้อื่นเต็มที่ ตนเองยิ่งอุดมสมบูรณ์ แบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง กฎที่เราปฏิบัติตาม คือแหล่งที่มาแห่งพลังของตน ประเด็นที่สอง มีการสละจึงมีการได้ ไม่สละย่อมไม่ได้อะไร ประเด็นที่สาม มีธรรมะคนช่วยมาก ขาดธรรมะคนช่วยน้อย อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด